สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel พาเพื่อนกิน in สุพรรณบุรีนะคะ ก็หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะคะ เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะ ก็กลับมาแล้วค่ะเพื่อนๆ EP นี้นะคะลี่เลยพาเพื่อนๆมาทานข้าวที่อำเภอบางปลาม้านะคะ จังหวัดสุพรรณบุรี ตอนนี้ลี่ยืนอยู่หน้าร้านเจ๊ใหญ่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะคะ มาไม่ได้ยากเลยค่ะเพื่อนๆ ก็คือมาทางเส้นวัดสวนหงส์นะคะพอข้ามสะพานมาปุ๊บเจอแยกเลี้ยวซ้ายนะคะ วิ่งตรงมาประมาณ 800 เมตรค่ะ ร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ติดริมถนนซ้ายมือเลยจ้า เดี๋ยวลี่จะปักลิงก์ด้านล่างไว้ให้เพื่อนๆนะคะ ถ้าใครมาไม่ถูกนะจ๊ะก็ search Google Map มาได้เลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าเจ๊ใหญ่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำเขาไม่เหมือนใครยังไงจ้ะตามไปเลย ค่ะลี่ก็เข้ามานั่งในร้านเจ๊ใหญ่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลยบรรยากาศก็จะมีใต้ร่มไม้นะคะ ให้นั่งรับลมชิลๆนะ หรือถ้าใครอยากจะนั่งด้านในก็ได้นะคะเขามี2โซนให้เราเลือกนะคะ ก็นี่เลย ก่อนจะไปพูดถึงเรื่องอื่นมาดูหน้าตาอาหารในเมนูเขาก่อนเลยดีกว่าค่ะ ที่นี่นะคะเขาก็จะมีเป็น3แบบให้คุณเลือกนะคะ ตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวหมูแดงเดือดเนี่ยเขาเปลี่ยนเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูเด้งนะคะ ก็จะมีต่อไปก๋วยเตี๋ยวทะเลสะอื้นปลาหมึกแบบน่ากินมากใครสายอาหารทะเลหรือใครชอบปลาหมึกนะคะ ห้ามพลาดเลยนะ แล้วก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวซุปเปอร์เทอร์โบนะคะ เดี๋ยวลี่จะสั่งก๋วยเตี๋ยวทะเลสะอื้นกับซุปเปอร์เทอร์โบมาให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าหน้าตาอาหารที่เนี่ยเขาเป็นยังไงตรงปกหรือเปล่าจ๊ะ ออเดอร์ที่ลี่สั่งก็มาแล้วนะคะ นี่อุ้ยใหญ่โคตรนี่ให้ดูนี่เฉพาะแค่หนวดมันนะเป็นไง โอ้โห ใครชอบทานปลาหมึกห้ามพลาดร้านนี้จริงๆรีบบอกเลย ตอนแรกอ่ะเข้าใจว่าเป็นแบบว่าปลาหมึกยัดไส้ที่แบบไซส์กลางๆเนอะเหมือนที่เราไปกินปลาหมึกนึ่งนาวอะไรเงี้ยแต่โอ้โหร้านนี้ให้แบบเพื่อนๆดูสิคะนี่ลี่ให้ดูตัว คือเขาให้มาทั้งตัวแบบนี้เลยนะ ด้านในนะคะจะเป็นแบบหมูเด้งยัดไส้มานะโอ้ยน่าทานมาก เดี๋ยวขออนุญาตชิมน้ำก่อนเลยละกัน ชามนี้นะคะปลาหมึกตัวเดียวเนี่ยเขาเรียกว่าทะเลสะอื้นนะจ๊ะ โอ้โหสะอื้นสมใจ ชามนี้ราคา 50 บาทนี่ ก็จะเป็นแบบปลาหมึก1ตัวนะคะ แล้วก็จะมีลูกชิ้นปลานะคะ2แล้วก็จะเป็นไข่ต้มนี่ เป็นแบบไข่ต้มแบบที่ลี่ชอบจริงๆนะคะ เป็นแบบว่ายางมะตูมนะ ส่วนก๋วยเตี๋ยวซุปเปอร์เทอร์โบนะคะ จะเป็น ปลาหมึก2ตัวนะคะไข่ต้ม2ฟองแล้วก็จะเป็นลูกชิ้นปลานะคะแบบนี้เลยก็ด้านในก็จะยัดไส้ด้วยหมูเด้งเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเรามาลองชิมรสชาติต้มยำพี่เขาก่อนเลยดีกว่าจะบอกว่าจริงๆแล้วร้านเนี้ยไม่ใช่เพิ่งเปิดนะคะพี่เขาเปิดมานานแล้วแต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยจะทำอยู่ที่เชียงใหม่นะคะแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่ปั๊มปตท.ตรงคูเมืองนะคะเมื่อก่อนเนี่ยพี่เขาก็จะขายเป็นแบบก๋วยเตี๋ยวหมูสับหมูเด้งนะคะแล้วก็ปรับปรุงรสชาติมาเรื่อยๆจนพี่เขามาคิดว่าเอ๊ะคนสุพรรณเนี่ยร้านก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำเนี่ยเยอะมากเขาก็เลยหา signature ของร้านเขาเองนะคะก็มาจบกันที่ก๋วยเตี๋ยวทะเลนั่นเองก็จะเป็นแบบปลาหมึกอย่างนี้เลย มีโอกาสได้นั่งคุยกับพี่เขานะคะก็เลยรู้ว่าโอ้โหกว่าจะมาทำร้านก๋วยเตี๋ยวแต่ละร้านเนี่ยมันผ่านอะไรกันมาเยอะมากเลยนะ เด็ดอันนี้คือพี่เขาปรุง ต้มยำรสชาตินี่คือลี่ไม่ได้ปรุงเพิ่มนะคะเป็นรสชาติเดิมๆที่พี่เขาปรุงมาเลยจะบอกว่าไม่ต้องปรุงเพิ่มก็อร่อยแล้ว พี่เขาลวกเส้นได้นิ่มมากเพื่อนๆ เนื้อปลาหมึกเด้ง สำหรับใครที่ชอบกินทานปลาหมึกนะคะคุณมาร้านนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนแล้วที่เจ้าของร้านเขาน่ารักมาก take care ดีทุกอย่างเลยนะคะก็แนะนำนะคะใครผ่านไปผ่านมาแถววัดสวนหงส์นะคะก็อย่าลืมมาแวะทานนะคะร้านก๋วยเตี๋ยวเจ๊ใหญ่ต้มยำนะคะอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีจ้ะจะบอกว่าคือตอนที่เห็นในเพจเนี่ยไม่คิดว่าปลาหมึกเขาจะใหญ่ขนาดนี้นะคะ มีร้องอ่ะเดี๋ยวลี่ขอตัวเพื่อนๆทานก่อนนะคะแล้วมาดูสิคะว่าลี่อ่ะ จะทานหมดไหม ทานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยว่าทานหมดเนี่ยพวกลี่ทานกัน3คนนะคะจะบอกว่าแค่ชามเดียวเนี่ยก็ถึงกระจุกแล้วนะคะเพราะปลาหมึกพี่เขาตัวใหญ่มากจริงๆแล้วก็รสชาติเนี่ยเข้มข้นนะจ๊ะใครถ้าผ่านไปผ่านมาแถววัดสวนหงส์นะคะก็อย่าลืมแวะมาทานนะคะเจ๊ใหญ่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะจ๊ะรับรองไม่เสียใจเลยจริงๆนะฝากไว้ด้วยนะคะกับร้านเจ๊ใหญ่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำค่ะส่วนเพื่อนๆคนไหนไม่สะดวกมาทานที่ร้านนะจ๊ะก็สามารถโทรมาออเดอร์ไว้ก่อนแล้วก็ให้คนมารับที่ร้านได้เลยนะคะเพื่อสะดวกสบายแก่คุณเดี๋ยวลี่จะขึ้นเบอร์โทรด้านล่างไว้ให้นะคะหรือถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากรู้ว่าหน้าตาเป็นยังไงอะไรเงี้ยคุณก็สามารถติดตามได้ใน Facebook นะจ๊ะชื่อว่าเจ๊ใหญ่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำค่ะหรือเพื่อนๆท่านไหนนะคะอยากจะจ้างไปงานนะคะไม่ว่างานบวชหรือว่างานบุญต่างๆนะคะก็ที่เนี่ยเขาก็ไปให้ด้วยนะจ๊ะก็ลองโทรมาคุยดูนะคะราคามิตรภาพค่ะแล้วก็รับรองเรื่องรสชาติจริงๆปลาหมึกจุใจจริงๆสำหรับคนที่ชอบทานปลาหมึกนะคะก็ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ channel พาเพื่อนกิน in สุพรรณบุรีนะคะ ก็หลังจากสถานการณ์โควิดเบาบางลงเนี่ย ช่วงนี้ลี่ก็เริ่มทยอยหาร้านรีวิวให้เพื่อนๆแล้วนะคะ ส่วนเพื่อนคนไหนมีร้านเด่นร้านดังในดวงใจนะคะ อยากจะแนะนำนะ หรือว่าช่วงโควิดเนี่ยไปเจอร้านเด่นมาก็ inbox หรือว่า DM ไว้ด้านล่างนะคะลี่จะพยายามตามไปทุกร้านเลยค่ะ ยังไง EP นี้ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ พาเพื่อนกิน in สุพรรณบุรีเจอกันค่ะ EP หน้าลี่จะพาทุกคนไปทำอะไร